ดีค่ะช่อง YouTube วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทมาค่ะยามเย็นมาชมผ้าไหมสวยๆ หนึ่งเดียวในโลกที่ทอลายดอกลำดวนซึ่งเป็นที่ไหนไม่ได้นอกจากอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ค่ะสวยไหมคะสวยมากเลยค่ะ เรียกว่าผ้าไหมมัดหมี่ผ้าไหมสุรินทร์สมปักปูมขนาดสี่เมตรค่ะ ให้ชมก่อนค่ะว่าอยู่ในหุ่นนี้ สวยมาก อ่ะ ให้ชมแล้วเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศของผ้าไหมจริงๆนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเป็นย้อมสีเคมีนะคะแต่ว่าได้รับมาตรฐานของมปชถือว่าเป็นผ้าไหมระดับห้าดาวซึ่งตรงนี้เรามาชมค่ะ เห็นไหมคะท้องผ้า ลายสวยมากเลย มีเชิงข้างบนแล้วก็ลายดอกลำดวนนี้นะคะ มีการมัดหมี่ถึงห้าสิบเก้าลำเป็นการมัดหมี่สามหัว แล้วก็ มีหน้านางสองชั้น ชั้นแรกนี้ใช้การมัดหมี่ห้าสิบเก้าลำชั้นที่สองใช้การมัดหมี่ยี่สิบเก้าลำและที่สำคัญคือในการย้อมนะคะมัดหมี่ผืนผ้าเนี่ย คือมัดคนละลำก็จริงแต่ว่าต้องเอาให้ได้สีโทนเดียวกัน ซึ่งให้เหมือนกันเท่าทั่วท้องผ้านี้ถือว่าไม่ง่ายเลย คนมัดหมี่ถือว่าเป็นคนทอไอ้คนมัดหมี่เป็นคนแบบระดับชั้นครูคนทอก็เก่งเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นถือว่าหนึ่งเดียวในโลกลายดอกลำดวน ทอ เอ่อเป็นเม็ดพริกไทยนะคะยุคดอกเม็ดพริกไทย สวยงามไหมคะ ถ้าสนใจผืนนี้ติดต่อมาได้ค่ะเพราะว่าคุณยายจากอำเภอลำดวน ให้ไกด์แพทนำมาโพสต์ค่ะเพราะว่าใช้เวลาทอกว่าหนึ่งเดือน ไม่ง่ายค่ะ เห็นไหมคะสวยไหมคะ ถือว่าเป็นผ้าไหมย้อมเคมีแต่ว่าระดับผ้าไหมห้าดาวค่ะ นะคะเชิงของหน้านางก็ต้องเอ่อ มีอะไรนะคะ ต้องให้บรรจบกันและเหมือนกันกับเชิงลายดอกลำดวนอยู่ในผืนผ้าเดียวกันเพราะฉะนั้นความที่คนมัดหมี่นี้กับคนทอเนี่ย ต้องเก่งต้องมีสมาธิแล้วต้องรู้ขั้นตอนด้วยค่ะ นี่คือสีจริงทั้งหมดเลยนะคะที่ถ่ายทำมาให้จากบ้านคุณยายที่อำเภอลำดวนค่ะสนใจทักมาได้เลยค่ะว่า อยากทราบราคานะคะติดต่อไกด์แพทมาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า พร้อมขายและก็พร้อมให้ชมเพลินๆเลยค่ะ ทักมาหลังไมค์ได้เลยค่ะว่า ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ต่อรองกันได้คุณยายยินดีค่ะเพราะว่าไกด์แพทช่วยเหลือนะคะเพราะตอนนี้ท่านใดที่อยู่ต่างอำเภอช่องทางนี้ยินดีช่วยเหลือทุกอำเภอที่ไกด์แพทสามารถที่จะนำมาลงช่องได้ค่ะ เห็นไหมคะ ลายดอกลำดวนสวยมาก สวัสดีค่ะ